นี่ โอ้ท่านผู้ชมอัดไปตั้งนานแล้ว พูดไปตั้งนานแล้วไม่ได้อัด <laughs> โอ้ยตายแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวจะพูดอีกสักประมาณสองนาทีนะคะในพื้นที่ภายในโบราณสถานแห่งนี้หรือศาสนสถานภายในนะคะผู้ที่จะเข้ามาได้นะคะจะต้องเป็น บุรุษเพศนะคะแล้วก็มีความสำคัญในการประกอบพิธีกรรมอย่างเช่นพระมหากษัตริย์เชื้อพระวงศ์ระดับสูงส่วนพระมหาเทวีนะคะก็จะอยู่ รอบนอกนะคะที่จะมีสถานที่ในการสวด ของท่านเองนะคะก็จะอยู่ประรำพิธีข้างนอกผู้ที่จะเข้ามาสักการะบูชาภายในมหาวิหารอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้จะต้องเป็นบุรุษเพศนะคะแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นพราหมณาจารย์ระดับสูงนะคะที่เป็นเหล่านักพรตนักบวชนะคะ ผู้ที่ทำหน้าที่เป่าสังแตรงอนนะคะถวายดอกไม้นะคะถวายกำยานนะคะแล้วก็ประโคมดนตรีนะคะประโคมหม่งประโคมสังแตรงอนต่างๆตลอดจนถึงสวดนะคะประประกอบไปด้วยนะคะแล้วก็ผู้ที่สั่นกระดิ่งนะคะโลกันด้วยนั่นเองดังนั้นในบริบทภายในเนี้ยนะคะจึงมีแต่เสียงสวดมนต์นะคะสักการะบูชาต่อเทพเจ้านะคะแล้วก็ พระมหากษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์ระดับสูงนะคะก็จะมาตกแต่งประดับ เทวรูปนะคะด้วยของมีค่าไม่ว่าแต่จะเป็นเพชรพลอยเงินทองผ้าผ่อนทอนสบายนะคะแล้วก็เครื่องประดับมีค่านะคะรัตนะต่างๆนะคะ มีกำยานดอกไม้พวงมาลัยนะคะแล้วก็ตลอดจนถึงการทำสมาธิจิตเพื่อถวายแด่เทพเจ้า แล้วก็ให้ประทานความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ประทานความ สุขให้กับไพร่ฟ้า อาณาประชาราษฎร์นะคะให้ร่มเย็นเป็นสุขนะคะในแว่นแคว้นของพระองค์ดังนั้นในฐานคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูจึงถือว่าเป็นคติโบราณนะคะจึงถือว่าเป็นคติแบบดั้งเดิมนะคะที่ ยกในสถานะมนุษย์นะคะให้เป็นดัง สมมุติเทพนั่นก็คือในสถานะของพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็พราหมณ์เป็นผู้ติดต่อเทพเจ้าและเป็นผู้กระทำพิธีกรรมนะคะเป็นผู้ส่งสารและเป็นผู้รับสารจากเทพเจ้าเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นสถานะทั้งสองนี้จึงเกื้อกูลกันมาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันมาค่ะคุณยาย จะเดินมาดูด้านหลังกัน เดี๋ยวถ้าเราขึ้นไปสูงๆมากเดี๋ยวคุณยายจะตามตามไปไม่ไหวนะคะ อ่านี่เรามีคุณยายเดินมาเที่ยวกับเราด้วยคุณยายบอกว่าอายุฉันมากแล้วถ้าฉันจะนั่งอยู่กับรถเนี่ยอาจจะไหวไหมก็เลยบอกว่ายายบางทีวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของยายก็ได้นะยายไปเที่ยวกับหนูเธออัดวิดีโอไว้ด้วยกัน แกก็สู้มานะคะ เออแม้แต่คนขายดีๆเขายังไม่มานะแต่จริงๆการทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นคนนักสู้เนาะยายเนาะเพราะยายเคยเดินธุดงค์เดินอะไรมา แต่ถ้าคนไม่เคยเดินมาเขาก็บอกว่าเขาเคยมาเที่ยวแล้วเขาเคยมาเห็นแล้วเขาก็จะไม่รู้สึกไม่ happy นะคะ แต่จริงๆไม่ใช่อ่าดิฉันมาที่นี่สิบครั้งดิฉันก็จะเข้ามาไหว้ถึงสิบครั้ง มากี่ครั้งก็คือจะมีโอกาสก็จะเข้ามาเดินมาเที่ยวมาชมมาอัดวิดีโอมาพูดนู่นพูดนี้อะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีชาวปากีสถานอัฟกานิสถานนะคะ บาเรนนะคะ แล้วก็อิหร่านนะคะ ดูไบต่างๆที่ติดตามนะคะเราอยู่นั้นนะคะเขาก็บอกว่ามันคืออะไรนะคะเขามันตั้งอยู่ที่ไหนโอ้อยู่ประเทศไทยใช่ไหมทำไมมันสวยงามแท้นะคะ สิ่งเหล่านี้ทำไมถึงสวยงามจังเลย ยายจ๋ามายายมาเดินตามตามตามหนูมาตรงนี้อ่ะอ่ะปึ๊ชอ่า <coughs> นี่ค่ะ ทุกท่านก็จะได้เห็นยโสธราด้วย แล้วก็จะได้เห็นปราสาทด้วยนะคะอ่า <coughs> นี่ค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ องค์ปราสาทนะคะอ่าห้าหลังนั่นเองเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปด้านหลังปราสาทนี่ค่ะ เห็นไหมทุกท่านคะ สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์นะคะ แล้วก็ผู้บำเพ็ญพรตพรหมจรรย์นักบวชนักพรตต่างๆนะคะ มีความอ่าต้องต้องบำเพ็ญตบะนะคะ ถึงจะเกิดบุญญาธิการกฤดาภินิหารต่างๆได้เนาะ
ออกค่อย
แต่ว่าบันไดเขาก็ไม่ไม่เขาก็จะทำอย่างนี้เนาะปราสาททุกที่ก็จะแค่นี้เนาะบันไดเขาน่ะเหมือนเราจะต้องค่อยๆคลานขึ้นคลานลงน่ะค่ะทุกท่านจะมองเห็นสระไหมคะสระนี้จะเป็นสระสี่ทิศนะคะเรียกว่าสระโบกขรณีนะคะซึ่งถือว่าเป็นสระสวรรค์นะคะดังนั้นเมื่อเทพเจ้าจะตั้งอยู่ณที่ใดๆก็ตามนะคะสระทิพย์แห่งนี้นะคะก็จะผุดเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะมีดอกบัวรัตนะนะคะเขาเรียกว่าดอกบัวแก้วดอกบัวเงินดอกบัวทองดอกบัวมุกดาดอกบัวไพลินนะคะดอกบัวทับทิมนะคะแล้วก็ด้วยสีชนช่อต่างๆสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีม่วงสีนู่นสีนี่ต่างๆนะคะก็จะผุดขึ้นมากับน้ำแล้วก็น้ำในสระโบกขรณีนี้เป็นน้ำที่ไม่เปื้อนกายมนุษย์แต่เป็นน้ำที่เมื่อจับต้องแล้วก็จะเกิดความเย็นกายเย็นใจนะคะสามารถชะโลมสิ่งสกปรกนะคะที่อยู่ในร่างกายนี้ออกมาเหมือนกับว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะถ้ามนุษย์ก็จะเรียกว่าเป็นน้ำเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำสวรรค์นะคะดังนั้นน้ำสวรรค์หรือน้ำศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นี่เองนะคะจึงถือว่าเป็นคติความเชื่ออย่างมากต่อการที่เวลาเทพเจ้าไปประดิษฐานอยู่ณที่ใดก็ตามนะคะเราก็จะ อ่าก็จะเกิดน้ำพวกนี้ผุดขึ้นเองด้วยบุญญาธิการของท่านนะคะท่านไปว่าไปอยู่ที่แห้งแล้งนะคะก็จะเกิดดอกบัวเกิดต้นไม้อ่าเป็นป่าเขาลำเนาไพรนะคะเกิดความสวยงามสงบร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นเมื่อเทพเจ้าไปประดิษฐานอยู่ณที่ใดความอุดมสมบูรณ์หรือความสงบสุขมันก็จะเกิดขึ้นในสถานที่ตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นน้ำนะคะหรือคงคาเนี่ยที่ผ่านวรกายของพระศิวะหรือศิวลึงคะเนี่ยนะคะถือว่าเป็นน้ำที่ปลุกเสกแล้วนะคะโดยมีความศักดิ์สิทธิ์ในโดยตัวของของของเขาเองนะคะอ่าแล้วก็เมื่อน้ำเนี่ยไหลนองออกมานะคะผ่านท่อโสมสูตรแล้วเมื่อไหลไปอ่าอยู่ณที่ใดก็ตามนะคะเมื่อมนุษย์นะคะได้นำน้ำนั้นนะคะไปชะล้างนะคะไปอาบไปดื่มไปกินไปประพรมสถานที่ไปประพรมสิ่งของที่อยู่ที่อาศัยนะคะก็ย่อมเกิดความเป็นสิริมงคลนะคะได้ ใช่ ก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลนะคะเกิดความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ระงับเพศภัยหรืออ่า กำจัดสิ่งชั่วร้ายนะคะหรืออ่าสิ่งเลวร้ายต่างๆหรือพลังอ่าไม่ดีนะคะให้มาลายหายสิ้นไปได้นะคะแล้วก็ผุดเกิดแต่สิ่งที่เป็นความอุดมสมบูรณ์ดังนั้นในศาสนาพราหมณ์ฮินดูจึงมีความเชื่อนะคะอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าน้ำที่ผ่านศิวลึงแล้วก็ผ่านท่อสมสูตรนี้มาจากด้านในเทพเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์แล้วเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ดังน้ำอาสะโบกครณีนะคะดังน้ำอโนดาตนคร แล้วก็ดังน้ำที่ได้ผ่านนะคะการชำระล้างจากพระศิวะแล้วแล้วก็น้ำนี้นะคะมนุษย์ยังมีความเชื่ออีกว่าสามารถล้างซึ่งอ่า เขาเรียกว่าความเป็นเสนียดจันไรนะคะความไม่ดีไม่งามในร่างกายของเราเนี่ยให้หมดสิ้นลงไปได้นะคะแล้วก็ให้เกิดกลับกลายเป็นสิ่งอ่าเขาเรียกว่าอะไร ให้กลับกลายมาเป็นสิ่งอ่า สิ่งงดงามนะคะสิ่งสวยงามนะคะความอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิตนะคะทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆดังนั้นฐานคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูจึงมีฐานคติในการไปอาบแม่น้ำคงคา เพราะว่าจุดกำเนิดของแม่น้ำคงคานั้นไหลมาจากเขาหิมาลัยซึ่งเขาหิมาลัยตามศาสนาพราหมณ์ฮินดูหลักการทางศาสนานั้นบอกว่าเป็นที่สถิตของเทพเจ้าและเป็นต้นกำเนิดของศาสนานั่นเองนะคะ ดังนั้นว่าทำไมเขาหิมาลายาหรือเขาหิมาลัยจึงเป็นต้นกำเนิดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าหรือมีความเชื่อว่าเป็นที่สถิตของพระศิวะเทพและพระนางอุมาเทวีเจ้าแล้วก็เหล่าทวยเทพองค์อื่นๆที่สำคัญด้วยนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นพุทธแบบมหายานนะคะพุทธแบบทิเบตก็ยังมีความเชื่อว่าภูเขาลูกนี้มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ฐานคติความเชื่อในเรื่องของอำนาจสิ่งเหนือธรรมชาติไม่ว่าแต่รูปแบบของวิญญาณความชั่วร้ายหรือพูดผีปีศาจนะคะ แม้แต่พุทธศาสนาแบบเถรวาทหรือพุทธศาสนาแบบมหายานก็ยังมีความเชื่อนะคะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริงแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าสิ่งเหล่านี้มันมันมันไม่มีนะจริงๆพระองค์บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมีนะคะดังนั้นศาสนาพราหมณ์ฮินดูจึงเป็นศาสนาหนึ่งที่อยู่มานานนะคะนับพันปีหลายพันปีหลายยุคหลายสมัยนะคะแล้วก็ยังมีการนับถือเพราะว่าถือว่าเป็นศาสนาที่เขาเรียกว่า มัน ตอบโจทย์มนุษย์ได้มากกว่า แล้วก็เข้าถึงมนุษย์ได้มากกว่า พุทธศาสนาเพราะพุทธศาสนาเนี่ยมันเหมือนลักษณะเราจะต้องไปบำเพ็ญตนนะคะประพฤติปฏิบัติตามข้อวัดนะคะจึงจะประเสริฐได้ด้วยหลักการด้วยข้อข้อกระบวนการด้วย หลักคำสอนอย่างเช่น เราอยากจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานมันก็จะมีศีลสมาธิปัญญาในเป็นหนทางแห่งการดำเนินและก็การรู้แจ้งใช่ไหมฮะเราจะนั่งอยู่เฉยๆเราจะอ้อนวอนไม่ได้ นะคะเราจะไม่ได้สิ่งเหล่านั้นกลับมาเลยแต่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณมีความเชื่อต่อเทพเจ้าและก็การบูชาของคุณถูกต้องบัตรพลีของคุณถูกต้องแล้วก็กำหนดวันเวลาของคุณถูกต้องโดยพราหมณ์และคุณกระทำด้วยความเชื่อความศรัทธาคุณก็จะได้รับพรจากเทพเจ้าไม่ว่าแต่เรื่องทรัพย์สินเงินทองโชคลาภวาสนาบารมีโดยการอ้อนวอนโดยการสวดโดยการอธิษฐานจิตนะคะดังนั้น ความเชื่อนะคะที่มนุษย์พึงจับต้องได้เหล่านี้เองจึงเป็นเงื่อนไขให้มนุษย์รู้สึกนิยมนะคะชอบแล้วก็บูชาได้มากกว่านะคะเหล่านั้นในลักษณะอย่างเงี้ยนะในในในฐานะที่เราเป็น ผู้เรียนศาสนามาเนาะเราก็จะวิเคราะห์ให้ให้ฟังสั้นๆว่าเอ๊ะทำไมศาสนาพราหมณ์มันมันจึงอยู่ได้นานแล้วก็ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเวลาถ้าอยู่ได้นานแล้วทำไมศาสนาพราหมณ์จึงไหลบ่ามาในเขตพื้นที่ตรงนี้แต่ทำไมทุกวันนี้มันยังเสื่อมสลายหายไปเพราะอะไรคะเพราะหนึ่งมันมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินสองผู้นำรัฐผู้นำชาติผู้นำแว่นแคว้นนะคะอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วแต่อาจจะเอามาไว้ในการเชิดชูในการให้ความเคารพในแว่นแคว้นแห่งเมืองพระนครแต่ว่าไม่ได้หลากหลายแต่อาจจะ support ในเรื่องของพุทธศาสนานะคะในเรื่องของพุทธศาสนาอย่างไรเพราะว่า เอ่อ เอ่อ เมื่อเจ้าแคว้นนะคะเมื่อกษัตริย์นะคะได้ได้น้อมรับนะคะพระพุทธศาสนาเข้ามานั่นหมายถึงว่าก็จะต้องมีพระนะคะเข้ามาสอนเข้ามาเผยแผ่คำสอนจนทำให้ศาสนิกเนี่ยนะคะหรือมนุษย์ทั่วไปเนี่ยเกิดการเห็นพ้องต้องกันตามหลักการและเหตุผล รู้สึกมีปัญญามากขึ้นนะคะ รู้สึกนู่นนี่นั่นมากขึ้นนะคะลักษณะอย่างเนี้ย แล้วก็มีอิสระทางความคิด แล้วก็สระอิสระทางการกระทำมากขึ้น โดยการปฏิบัติตามแนวทางอันประเสริฐก็คืออ่าการความหลักความรู้การได้มาซึ่งความรู้คืออริยสัจสี่แล้วก็หนทางในการดับทุกข์หรือหนทางในการดับซึ่งปัญหาทั้งปวงแล้วมาก่อให้เกิดปัญหาหรือความเจริญต่างๆ ก็จะเป็นอริยมรรคมีองค์แปดซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นคำสอนที่ท้าทายศาสนาอื่นทั่วโลกนะคะ ศาสนาอื่นทั่วโลกก็ไม่ใช่ว่าเขาจะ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 ชอบเนาะเพราะว่าเขาไม่ไม่ไม่ได้เป็นพุทธไม่ได้เป็นอะไร ก็เกิดการโจมตีกันโน่นนี่นั่นมากมายหลากหลาย แต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับอำนาจของพระมหากษัตริย์ แล้วก็ความเข้มแข็งของมวลชนที่รู้สึกว่าเออต้องการที่จะ นำมาประยุกต์นำมาใช้นำมาอะไรจนกลายเป็นบทบาทของชุมชนสังคมโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นในลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะคะก็ก็กลายเป็นบทบาทของพุทธศาสนาเข้ามา จนกลายเป็นความมั่นคงตั้งแต่อดีตต่อมาจากจากพื้นที่ที่นับถือศาสนาพราหมณ์แห่งนี้ จนมาถึงในยุคปัจจุบันนะคะก็เป็นนับพันปีมาแล้ว ซึ่งพระพุทธศาสนาก็มีอายุนะคะมากกว่า สองพันหกร้อย ปี ตั้งแต่วันที่พระองค์ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะคะมาจวบจนมาในปัจจุบันนี้นั่นเองเนาะนะคะดังนั้น yasothara ขอยุติการนำเสนอไว้นะคะแต่เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวปราสาทเมืองต่ำกับความเป็นมาความสำคัญของศาสนาระหว่างพราหมณ์กับพุทธสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ